สวัสดีครับ จะพาเข้าไปเที่ยวอำเภอเรณูนครนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เนี่ยอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเดี๋ยวนี้ก็จะมีต้นข้าวต้นข้าวนะครับ เขียวนะครับ ก็จะมีน้ำบ้างนะครับ น้ำชลประทานบ้างนะครับ อำเภอเรณูนครเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่ง อยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดนครพนมนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดก็จะประมาณ 51 กิโลเมตรนะครับ นี่แหละครับอำเภอเรณูนครนะครับ การคมนาคมก็สะดวกอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับ ก็การคมนาคมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับทำเลที่ตั้งของอำเภอเรณูนครนะครับ ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือคือด้านขวามือที่ เราเห็นนี่แหละครับ เห็นในภาพนี้ก็คือทิศเหนือนะครับ ขวามือ ก็จะติดกับอำเภอปะปาก อำเภอเมืองนครพนมนะครับ ส่วนทิศตะวันออก ทิศตะวันออกก็คือด้านหลังเราที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นอำเภอพระธาตุนะครับ อำเภอโทษนะครับ เขาเรียกว่าอำเภอธาตุพนมนะครับ ไม่ใช่อำเภอพระธาตุ ส่วนทิศใต้นะครับ ก็ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นอำเภอนาแกด้วยครับอำเภอนาแกนะครับ ทิศตะวันตกก็จะเป็น อำเภอนาแกกับอำเภอปาปากนะครับ อำเภอนาแกก็จะติดกับ ทางตะวันตกและทางใต้ด้วยนะครับ เนี่ยครับทิศตะวันตกที่เราหันหน้าไปนะครับ ที่เราขับรถไปก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ มุ่งหน้าไปทาง อำเภอเรณูนครนะครับ ถึงอำเภอเรณูนครแล้วก็จะเป็น อำเภอนาแกนะครับ อำเภอนาแกก็ถ้าเลยไปก็จะเป็นอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ ถึงโคกศรีสุพรรณถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็อำเภอเต่างอยไปประมาณนี้นะครับ ถ้าจากโคกศรีสุพรรณไม่เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปก็จะเป็นจังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอเมืองสกลนคร ถ้าถึงอำเภอสกลนครเมืองสกลนครแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นภูพาน ก็จะไปลงอำเภอสมเด็จ ไปต่อกาฬสินธุ์นั่นแหละครับกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับ หรือมหาสารคามก็แล้วแต่นะครับ ถ้าจากสกลไม่เลี้ยวซ้ายตรงไปก็จะเป็นจังหวัดอุดรธานีนะครับ อุดรธานีนะครับ นี่แหละครับก็ใกล้จะถึงอำเภอเรณูนครแล้วนะครับ อำเภอเรณูนครก็จะ มีการจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอช่วงปีพ.ศ. 2513 นะครับ และต่อมาปี 2518 ก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเรณูนครนะครับ สำหรับประชากรนะครับที่อาศัยอยู่ อำเภอเรณูนครนะครับก็จะเป็นชนเผ่าผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยหรือว่าภูไทยนะครับแล้วแต่ จะเรียกนะครับ ถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวภูไทย เดิมอยู่ที่แคว้น12จุดไทยนะครับ และแคว้น12ปันนานะครับ ก็คือดินแดนส่วนเหนือของลาวและเวียดนามนั่นนะครับ ซึ่งติดต่อกับตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ ก็อพยพลงมานะครับอพยพลงมานะครับ สำหรับชาวภูไทยที่อยู่ในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็จะมีถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดนครพนมกาฬสินธุ์นะครับ มุกดาหารก็มีนะครับสกลนครก็มีนะครับ และบางส่วนของกระจายกันอยู่ในจังหวัดหนองคายบ้างนะครับอำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ อุดรธานีร้อยเอ็ด และยโสธรด้วยนะครับประมาณนี้นะครับชาวภูไทยก็จะ เยอะอยู่นะครับ ก็คือชาวภูไทยเป็นกลุ่ม ชาติพันธุ์ที่รักษาวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ได้อย่างดีนะครับ ถือว่าเป็นชนเผ่าที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้อย่างดีนะครับ ประชาชนพลเมืองของชาวภูไทยก็เป็น ชนที่พูดจา เพราะนะครับพูดเพราะนิสัยใจคอก็ดีนะครับจิตใจดีนะครับ ชนภูไทยนะครับ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนับถือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เนี่ยครับจะเข้าเขตอำเภอภูไทยแล้วนะครับ อำเภอภูไทยของชนชาวภูไทยนะครับอำเภอเรณูนครนะครับชื่ออำเภอเรณูนคร นี่นะครับ ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับ บ้านช่องห้องหอร้านค้านะครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ นี่นะครับถึงเริ่มต้นอำเภอแล้วนะครับผมจะพาเลี้ยวขวาไปทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะเป็น สองแยกนะครับลองเลี้ยวขวาไปดูก่อนนะครับ แล้วค่อยจะมาเริ่มต้นเลี้ยว ไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่า ยังไม่เป็นอำเภอที่ใหญ่มากนักนะครับ เลี้ยวขวามาทางนี้ก็จะเป็น นี่แหละครับเป็น สถานที่ราชการนะครับขวามือนะครับ เป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็ หมู่บ้านนะครับเป็นบ้านช่องก็สังเกตบ้านชาวบ้านภูไทยนะครับจะคล้ายๆกันนะครับเนี่ยจะคล้ายๆกัน ก็ถือว่าเป็น บ้านของ ชาวบ้านช่วงยุคกลางๆนะครับถ้ายุคแรกๆก็จะเป็น ไม่มีขนาดนี้นะครับจะเป็นกระต๊อบเป็นอะไรที่ เล็กกว่านี้นะครับเก่าหรือโบราณกว่านี้นะครับช่วงนี้จะเป็นหมู่บ้านเป็นบ้านที่ ยุคกลางๆแล้วนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูงนะครับ ทำฝาไม้นะครับทำด้วยไม้นะครับฝานะครับนี่แหละครับก็จะเป็น ทั่วไปนะครับของชาวอีสานก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะครับก็เริ่มต้นอีกนะครับเริ่มต้นจุดเดิมนะครับซ้ายมานะครับทีนี้ซ้ายมานะครับซ้ายไปก็ จะเป็นนี่แหละครับก็จะสังเกตดูบ้านนะครับจะคล้ายกันนะครับ ก็จะมีตึก สร้างด้วยปูนบ้างนะครับสลับกันไปนานๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านแบบเดียวกันนะครับเนี่ยครับแบบเดียวกันนะครับส่วนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะ นี่แหละครับ เส้นนี้ก็จะไปอำเภอนาแกนะครับ ก็จะ มี สำหรับ นี่นะครับก็จะเป็น ร้านค้าร้านขายของชาวภูไทยนะครับ ก็จะมีนี่แหละครับเขาก็อยู่กันนะครับก็จะมีวัดนะครับวัด นะครับ ครับก็นี่แหละครับบ้านเหมือนกันนะครับจะคล้ายๆกันนะครับส่วนใหญ่จะคล้ายกันเลยนะครับ สร้างคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับทางซ้ายขวามือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบ้านเหมือนกันนะครับ ชาวบ้านชาวช่องนะครับ นานๆก็จะเป็น ตึกก็ทำฝาไม้นะครับส่วนใหญ่ตึกก็ฝาไม้เพียงแต่ทาสีเฉยนะครับข้างล่าง ทำปูนนะครับก่อปูนอิฐบล็อกหรืออะไรนะครับ ก็ชมไปนะครับก็จะเป็นนี่แหละครับจะมีลักษณะคล้ายกันนะครับ คล้ายกันนะครับในอำเภอนะครับ สำหรับชาวผู้ไทยเขาก็จะมีประเพณีหลายๆอย่างนะครับ มีฟ้อนรำผู้ไทยนะครับ หรือ เล่นดนตรีอะไรประมาณนี้ครับ อำเภอเรณูนครนี่ก็จะเป็นอำเภอที่ ชื่อเสียงดังอยู่นะครับได้ยินมานานแล้วนะครับเรณูนครนี่นะครับเป็นอำเภอที่ คนรู้จักกันเยอะอยู่นะครับชื่อเสียงเรียงนาม สาวสวยเมืองผู้ไทยนะครับ เขาว่ากันว่าอำเภอผู้ไทยจะมีสาวสวยนะครับ ก็ชมนะครับชมบรรยากาศของอำเภอนะครับ นี่ครับ ผมก็จะพาไปทางอำเภอนาแกนะครับ ไปอำเภอนาแกนะครับ ไปเรื่อยๆโน่นไปถึงอำเภอนาแกนั่นแหละครับ นาแก ก็จะมีตำนานเหมือนกันนะครับส่วนตำนานชาวผู้ไทยนะครับ ซึ่ง แต่ละอำเภอก็จะ มีประวัติมีตำนานการอพยพของ ประชาชน ที่มาตั้งรกรากอยู่นะครับ ก็จะมีต้นตาลบ้างสลับกันไปนะครับ ต้นไม้บ้างต้น ปลูกไม้ต้น พืชกินได้ ไม้ผล ไม้อะไรบ้างนะครับ ไม้ธรรมชาติบ้างนะครับ ก็ทรัพยากรยังดีนะครับ อากาศยังดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็ออกมาท้องทุ่งนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอนาแกนะครับ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ไม่หวังอะไรมากมายหรอกนะครับ เพียงแต่ว่า ผ่านเดินทางผ่านก็ ถ่ายคลิปมาดูนะครับ ไว้ให้ดูลูกๆหลานๆอยากดูเผื่อไม่ได้มาก็ดูเดี๋ยวนี้ คนบางครั้งไม่จำเป็นต้องมานะครับ ดูจาก YouTube ทำอะไรเหมือนกันดูจาก อินเทอร์เน็ต YouTube ก็ได้นะครับ บางอย่างนะครับ ไม่ต้องไป ศึกษาด้วยตนเองก็ได้ไม่ต้องมาด้วยตนเองก็ได้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ